พนักงานตำรวจคงจะสอบสวนสาเหตุ เนาะและคือหู้ตัวบุคคล นะครับ และมีการตวยหาผู้ที่คิดว่าเป็นผู้ประสบภัย นะครับ แล้วก็ได้สอบถามว่ามีการสอบสวนว่ามีคนเห็น ว่าลงไปในน้ำจริงนะครับ แล้วก็มีสาเหตุน่าจะมีความเป็นไปได้ในการที่จะฆ่าตัวตายหรือ ยอมเสียชีวิตอีนะเนาะ เพราะว่า ถ้าสาเหตุนี้บางคนอาจจะแบบหันเหมือนหันเดินลงไป แต่ว่าไม่ได้หันลักษณะของการจมน้ำแต่มีคนหันถึงขนาดลงไปในน้ำเลย ถูกต้องก่อน นะครับเพราะมีหันลงไปในน้ำเลยเนี่ยน่าจะมีสาเหตุว่าการจมน้ำ
แล้วตอนนี้การปฏิบัติการจะยังไงได้ต่อ
การปฏิบัติก็
ระดม
คือการงมคงจะเป็นเรื่องยากเพราะบ่ฮู้ตำแหน่งเนาะเพราะการลงในลักษณะน้ำที่ยังไหลเร็วไหลเชี่ยวอยู่ในฤดูน้ำหลากเนี่ย เจ้าตัวเองเนี่ยก็คงบ่ได้จมอยู่ในตำแหน่งเดิม น่าจะมีการไหล นะครับ ลักษณะการไหลเนี่ยก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่า จุดที่ลงขณะการไหลเนี่ยจะไหลไปในลักษณะแนวทางใด นะครับ การงมตามเส้นทางขณะนี้เนี่ย เฮียกู้ภัยก็จะ ตระเวนตรวจนะครับ ครับเคลื่อนไปมาเพื่อดูอาการว่า มีเป็นไปได้ว่าน่าจะติดอยู่ระหว่างอันสวะหรือหิมตาง เพราะว่า หิมแม่น้ำน่านในฝั่งตะวันตกนะครับ ของแม่น้ำน่านเนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่งอก และมีสวะจำนวนนัก มีต้นหญ้ามีอย่างมูนี้มีความเป็นไปได้ว่าถ้าลงในตำแหน่งของ ทางที่ตะวันตกเหมือนตอนที่ วิเคราะห์จากตอน งานลอยกระทงเนาะ กระทงก็จะมาติดอยู่ตามสวะนี้ก็มีความเป็นไปได้ นะครับ อันนี้ครับทุกคนต้องช่วยกันสังเกตนะครับ เพราะว่า ลักษณะของการ
ผู้ประสบภัย
อาจจะลอยขึ้นนะครับ ในระยะเวลาที่พอสมควรนะครับ น่าจะมีการลอยตัวขึ้น